คือในส่วนของผมนะครับก็คงจะ ดูจากรายงานนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับ ในการรวบรวมข้อมูลที่ครบถ้วนทุกมิตินะครับ ภาพที่ผมเห็นจากรายงานก็คือว่า เราจะเห็นว่าผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยมีทั้งผลกระทบทางตรงนะครับ ซึ่งผมส่งผลต่อการติดเชื้อปอดอักเสบแล้วก็การเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ผลทางอ้อมนะครับที่ ส่งผลต่อการป้องกันส่วนบุคคลช่วยลดการป่วยที่เห็นได้ชัดจะเป็นเรื่องไข้หวัดใหญ่นะครับ แล้วก็ผลต่อมาตรการป้องกัน ซึ่ง การที่ช่วยลดการเดินทางนะครับ จะเป็นการลดการบาดเจ็บ แล้วก็เสียชีวิตจาก ทางอ้อมนะครับ ส่วนมาตรการป้องกันอื่นอย่างเช่นเรื่องการลด ทำให้เกิดการทำงานที่บ้านนะครับหรือเรียนที่บ้านเนี่ยก็ช่วยลดการเดินทางเช่นกันในขณะเดียวกันนี้ก็ช่วยลดการป่วยเช่นโรคมือเท้าปากในเด็กเล็กนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเรียนที่เป็นออนไลน์เนี่ยอาจจะกระทบต่อการเรียนรู้นะครับ แล้วก็การทำงานที่บ้านเนี่ย บางส่วนก็กระทบต่อการทำงานและรายได้นะครับ ก็ส่งผลต่อความเครียดแล้วก็นำไปสู่การฆ่าตัวตายนะครับ ส่วนการลดกิจการและกิจกรรมบางอย่างเนี่ยก็บางส่วนเนี่ยทำให้เกิดผลกระทบต่อการทำงานและรายได้ บางส่วนนี้ก็เป็นการลดการพบปะนะครับ ซึ่งการพบปะกันเนี่ยก็จะ ส่งผลบางส่วนต่อความเครียดได้นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาจจะไม่สามารถที่จะพบปะไปมาหาสู่กันได้นะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสถานที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ก็อาจจะช่วยลด การตายจากอุบัติเหตุทางถนนได้บ้างเล็กน้อยนะครับ ในขณะเดียวกันเองการงดบริการสุขภาพบางอย่างเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดการลดการให้บริการบางส่วนที่เห็นได้ชัดจะเป็นเรื่องทันตกรรมและแพทย์แผนไทยนะครับ เพราะว่าหน่วยบริการเองก็จะงดการให้บริการเหล่านี้ ส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นในระบบสถิติสุขภาพคนไทยนะครับ ที่ ได้รับการสนับสนุนจากสสสเช่นเดียวกันนะครับ เรามีข้อมูลที่สะท้อนให้เห็นว่า เรื่องของ การป่วยจากไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็ลดลงมานะครับอย่างชัดเจนหลังจากที่มีการระบาดโควิด -19 ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 แล้วก็ระยะเวลาที่ผ่านมาก็การป่วยยังไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ ก็ลดลงในระดับต่ำมาโดยตลอดนะครับ ในส่วนของโรคมือเท้าปากนะครับ แทนที่จะมีการระบาดที่ปกติจะระบาดช่วง มิถุนาถึงกันยายนเนี่ยในปี 63 ก็การระบาดก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าจะมีการป่วยที่เพิ่มขึ้นในระยะถัดมา ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าใครมีมาตรการการปิดโรงเรียนเหล่านี้ก็อาจจะมีผลทางอ้อมต่อ การลดการป่วยบางโรคที่เป็นโรคติดต่อนะครับ เช่นเดียวกันกับเรื่องอุบัติเหตุจราจรนะครับก็ลดลงในช่วงตั้งแต่มีการควบคุมการเดินทางนะครับตั้งแต่มีนา 63 แล้วก็ ลดลงมาประมาณ 3-4 เดือนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเพิ่มขึ้นกลับไปอยู่ระดับเดิมเพราะว่าเรามีการผ่อนคลายมาตรการ การจมน้ำตายก็มีลักษณะคล้ายกันนะครับก็คือว่าลดลงมา ในช่วงที่เป็นฤดูร้อนของปี 63 ทั้งที่จริงๆแล้วปกติเนี่ยช่วงฤดูร้อนจะเป็นช่วงที่มีการจมน้ำตายค่อนข้างสูงนะครับ แต่หลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการมีการเดินทางมีการ กลับเข้าไปอยู่ในภาวะปกติเพิ่มขึ้นเนี่ยการจมน้ำตายก็ดูจะกลับเพิ่มขึ้นมานะครับ หรือการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นตัวที่เห็นได้ชัดว่าตั้งแต่ก่อนโควิด -19 เนี่ยเราก็มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ในทุกกลุ่มอายุแต่ว่าในปีตั้งแต่ 63 เป็นต้นมาก็แนวโน้มดู ก็มีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็ เป็นข้อมูลจาก ฐานข้อมูลการตายนะครับ ที่มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบเฝ้าระวังการพยายามฆ่าตัวตายของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสถานที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งใน ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีคนที่ดื่มที่บ้านและดื่มที่ร้านนะครับจะเห็นว่าในช่วง ปี 64 ซึ่งเป็นช่วงที่โควิดยังระบาดอยู่เนี่ยการดื่มที่ร้านก็ดู น้อย ร้อยละ 1ค่อนข้าง แค่1 ใน 3ของผู้ที่ดื่มสุราใน 12 เดือนเท่านั้นเองที่ไปดื่มที่ร้านได้นะครับ สรุปก็คือว่าผลกระทบ จากโควิด -19 เนี่ยผมอาจจะลองพยายามแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือ ผลกระทบที่เป็นผลกระทบระยะสั้นนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงแรกของการระบาดที่มีมาตรการควบคุมโรคที่เข้มข้นอันนี้ก็อย่างเช่นเรื่องของอุบัติเหตุจราจรเหล่านี้เป็นต้นที่มีการควบคุมการเดินทางนะครับ กลุ่มที่2คือผลกระทบระยะปานกลางที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาของการระบาด จนกว่าการระบาดจะสิ้นสุดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโรคติดต่อที่ได้รับผลทางบวกในการป้องกันโรคอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ ประเด็นที่3คือผลกระทบที่เป็นผลกระทบระยะยาวสืบเนื่องไปจนถึงช่วงหลังระบาด เนื่องจากไปกระทบปัจจัยพื้นฐานบางอย่างที่ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวนะครับอย่างเช่นเรื่องของ เศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาเรื่องการฆ่าตัวตายปัญหาสุขภาพจิตเป็นต้นนะครับ ครับผมของผมก็คงจะมีประเด็นประมาณนี้ครับขอบคุณครับ